มาดูซิได้อะไรมั่ง นี่ ยี่สิบ ยี่สิบ มะนาวหกสิบ หกลูก มะนาวหกสิบ ห้าร้อย เนี่ยห้าร้อย ห้าร้อยได้แค่นี้นี่ยกถุงเลย <laughs> คนมาซื้อทีหลังอะไม่ได้เลยจ้า เอามาหมดเหมาหมดถุงเลย มะนาวก็ ลูกละสิบบาทมะนาว หกสิบ ได้ยินว่าสามลูกสิบ <laughs> ใช่แล้ว แม่ค้าบอกอยู่ แม่ค้าบอกอยู่ว่ามะนาวแพง ดูซิได้อะไรมั่ง ห้าร้อยบาท หนึ่งถุง นี่ได้ถั่วพูมาด้วย ได้ถั่วงอกมาด้วย พริก มะเขือ หัวหอมอย่างละสามลูก มะเขือแตงกวา อะไร เส้น เส้นเล็ก อ้าว แล้วเต้าหู้ อ๋อ เต้าหู้แยก อ๋อ แม่ค้ายังจะแยกมาให้อีก เต้าหู้ ถั่วงอก <laughs> หนมจีนด้วยจ้ะ อ้าว ลูกชิ้นไปไหนเนี่ย ได้แต่ปลาเส้นมาแล้วลูกชิ้นอยู่ไหนจ้าแม่ค้า <laughs> แม่ค้าไม่ใส่ลูกชิ้นมาให้ อืม ได้แต่ปลาเส้น อ่าไม่เกี่ยว นี่สี่สิบสี่บาท นี้ยี่สิบบาท อันนี้ยี่สิบบาท ไหนอีก มีไหนอีก มีอันนี้อีก มีอันนี้อีกเก้าสิบ เก้าสิบ มีอันนี้อีกสามสิบ ไม่ได้หมู อืม อมน้ำมันเลยจริงๆเลย ร้านผักในห้าร้อย อันนี้ไม่เกี่ยว ลูกชิ้นไม่ได้อะ ลืมหยิบให้มาแน่เลย เดี๋ยววันหลังก็ไปเอา แม่ค้าใจดี ไปบอกว่าไม่ได้ของอะไรมาเขาก็จะหยิบให้มา ซื้อลูกชิ้นมาเพราะจะทำก๋วยเตี๋ยวให้ตัวเล็ก ร้านหมูยังไม่มา ร้านหมูยังไม่มา ร้านไก่ก็ยังไม่ตั้ง รีบไปตลาดเร็วฝนมันจะตก กินนี่อีกแล้ว พอหายปวดท้องก็จะกิน <laughs> หกร้อยกว่าบาท เงินคนแก่ ได้แค่นี้แหละ